มันมา4 คนนะโอ้โหกองพยาบาล3 คน อีเด็กพวกนี้มันจะต้อง สักหน่อยแล้วแหละ เอาอะไรไปดี ไป ดูกันว่าเราจะเก็บเขาได้ทั้ง4 คนหรือเปล่านะครับ ไปเรา อ้าวได้เลย <laughs> แกะเสร็จปั๊บคือโดนเลยนะ โอ้โหที่รักน่าสงสารจังเลยอ่ะฮุกนั่นแหละ ทะลึ่ง ไป ตะกี้มีคนกลับไป นั่นไง ใช่ไหม เออ เออ ตลกดีวะอะไรวะ มีคนมาไม่มี ป่ะเรา ป่ะ แม่งมายืนอยู่หน้านี้ อะไรของแม่งวะเนี่ย โอ้โหกูหนาหนีเลยแบบเนี้ย เฮ้ยเม็กขอบคุณ เอายังเอายังเอายังมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฟิงหมินเฟิงหมิน ไม่เอานี่ก่อน แนนซี่จะตายแล้วแนนซี่จะตายแล้ว เฮ้ยแม่งแนนซี่มีตายฮาร์ดไอเวน แนนซี่ก่อนแนนซี่ก่อน เยสเค นี่มันใช้ได้เลยวะ โอ้โห โคตรตอบโจทย์ไปแนนซี่ไม่ต้องเล่น เฮ้ยมีคนตรงนี้ อ้าว เฟิงหมินละจ้ะที่รักไป วิ่งไปหนูก็ตาย ไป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 วิ่งไปไปไปวิ่งไป อ้าว อ้าว อ้าวเข้มไหมล่ะ มาที่รักไปเรา ไปชม วิวสวยๆดีกว่า ไปทึบ ไป แนนซี่จะตายแล้ว นี่ไง นี่ไงเม็ก ไม่โดนวะ โอ้ย ไปเม็กไปวิ่งไปลูกวิ่งไป แลนนั้น แย่จังเลยอ้าวย่อนะกูเฝ้ามึงนะคราวเนี้ยมึงย่อนะ ซันแลนดิ้ง เมก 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 ไม่โดนเมก อ้าวมีย่อใส่ด้วยนะ ได้เลย วิ่งไปนะเมกนะวิ่งไปนะ หลง <laughs> หลงว่ะ น่าจะมีในบ้านนี้ ไม่มี กด spacebar เพื่อจะโดดทำไมวะเนี่ย จะเสร็จอยู่แล้วนะ จะเสร็จอยู่แล้วนะเฟิงหมิน จะเสร็จอยู่แล้วนะทุบเครื่องก่อนทุบเครื่องก่อนทุบเครื่อง ตายมีคนโดดตรงนั้น ตามรอยเลือดไป ตามรอยเลือดไป เฟิงหมินไม่โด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 น เฟิงหมิน โอ้ยแม่งหลบไม่ได้เลยวะ วิ่งยาวเลยวะ แนนซี่มึงตายแล้วน่ะรอบนั้นน่ะ เฟิงหมิน ไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะ ไม่เข้าบ้านอีกแล้วอยู่เวน ไล่ยากชิบหาย อ่ะเราอะ อ่ะ ยอดเสา ไป แต่อีเม็กตัวนั้นมึงโดนแน่ ซ่อมเสร็จ5เครื่องมึงตายจะยืนจูบ ใครไปแตะเครื่องเหรอจ๊ะ ใครไปแตะเครื่องเหรอจ๊ะ ไม่มี โอเค ตรงนู้นสินะ ไม่กูชาวมึง แนนซี่ แนนซี่ เอาแนนซี่ก่อน แนนซี่จะตายแล้ว หมดแล้วถามวะแนนซี่ก่อน แนนซี่ไปไหน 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 แนนซี่มี Dead Hard แต่กดใช้ไปแล้ว แนนซี่ หน้าสั่นไหนล่ะ แนนซี่ ไป แนนซี่ไป ไป แนนซี่ไป เราไปดีกว่า ชมนกชมไม้ชมดาวดีกว่าไป แนนซี่ อีแม็กข้างหลังโดนแน่ ไม่โดนวะ เคส เคส มันจะเสร็จอยู่แล้วเครื่องนี้ ไม่เสร็จหรอก มันมีคนหนึ่งตรงเนี้ย มึงอะไรฮะ เอาแม่งก่อนเลย กวนตีน เฮ้ย ยังไงเนี่ยฮะลูก กูจะยืนจูบมึงจนตาย กูจะบอกเลย ไป มึงลงไปข้างล่าง ไป ไปนะ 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 อ๋อ เสร็จแล้วเหรอเครื่องนั้นน่ะฮะ ดึงหลังได้เฉย โคตรงง ไป ตายแล้วคนเนี้ย ข้างล่างช่วยกันแล้ว โอ้โห ชอบเลยแบบเนี้ย อย่างชอบเลยแหละ มา อีเม็ก มึงก่อนเลย เคสปล่อยมัน เมนมันแตกอยู่เห็นไหม เลือดไหล นี่จะมีหน้าไปซ่อนอีก ตายไป เคสข้างหลัง ตรงนู้น ช่วยกันละ ช่วยยัง ยัง ตู้นี้ไหม ไม่อยู่ อ่ะ ปล่อยตายเลยวะ เอ้ย ท่อว่ะ มา เคสจ้ะ มาดูกันดีกว่าว่าใครจะรอด ใครจะไม่รอด ถูแม่งอยู่นู่นนี่เวน อยู่ไกลชิบหาย เคเดนสาร ไม่อยู่ ไม่อยู่ คิดว่าทันไหม แม่งเอ้ย ประตู เปิดละ ยัง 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 ทันไหมน้อ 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 เปิดแล้ววะ แย่จัง ออกไปละ เราประมาทไปหน่อย แต่ไม่เป็นไรเก็บ3ได้อีเม็กตัวสีดำนั่นก็โอเคแล้วนะ หมั่นไส้มันมากเลย